โอเคพร้อมนะ อ่ะการค่ะวันนี้เขาเรียกว่าเราก็เป็นคนหนึ่งเนาะที่เคยร่วมงานกับแตงโมพอเราได้มาเห็นภาพบรรยากาศวันนี้ ส่วนตัวเรารู้สึกไงบ้าง
ก็ดีใจแทนโมด้วย แล้วก็ไม่ได้ดีใจแทนโมนะคะ
อืม
แต่ว่าดีใจแทนผู้หญิงไทยทั้งประเทศ
อืม
เพราะว่าอย่างน้อยการมาครั้งนี้ไม่รู้ว่าโมจะรับรู้หรือไม่รับรู้ก็ตาม แต่ณวันนี้ที่พี่พาแมวมา
อืม
พาแบมบี้มาหนึ่งเลย ถ้าสมมุติแมวไม่ได้เป็นแค่แมว
อืม
สำหรับโมแมวคือลูกเขาถูกไหมคะ
อืม
พวกพี่เป็นเพื่อนๆ พวกพี่ดูแลแทนได้แต่ถ้า
อืม
แมวตัวนี้ไม่ใช่แมวล่ะ แต่เป็นเด็กคนนึง คุณลองคิดดูดิว่าถ้าเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับลูกผู้หญิงอะแล้วผ่านไปสองปีแล้วอะคดียังไม่คืบหน้า
อืม
ตอนนี้เด็กคนนี้คือกำพร้านะ
อ่า
แล้วการที่ให้เด็กกำพร้าเนี่ยไปอยู่กับใครก็ไม่รู้ ผัดมือกันไปผัดมือกันมา คุณคิดว่ามันเป็นความมั่นคง ความปลอดภัยของมนุษย์หรอ มันเป็นสิ่งที่มนุษย์คนนึงควรได้รับหรอ
อืม
ถูกไหมคะ ถ้านี่ไม่ใช่แมวแต่นี่คือเด็ก
อืม
ถ้านี่คือลูกของเขาจริงๆ
อืม
คุณคิดว่ามันยุติธรรมแล้วหรอ กับการรอคอยสองปีกว่าสามปีที่มีอะไรคืบหน้าเลย ทั้งๆที่หลักฐานมันชัดเจนขนาดนี้แล้ว
อืม
ถูกไหมคะ อืม
พี่กันค่ะแล้วพอเราได้มาเห็นการจำลองเหตุการณ์ ย้อนกลับไปนะตอนนั้น moment ความรู้สึกของเรานะตอนนั้นเราเราคิดยังไงกับการให้การหรือคำพูดต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่มีอะไร make sense สักอย่าง
อืม
แต่มันไม่มีใครกล้าพูดอะไรสักอย่าง
อืม
สัญญาณเตือนมันมาหลายอย่าง และถ้าเกิดจะบอกว่าอ้าวแล้วทำไมวันนั้นไม่พูดกันล่ะ ต้องก็ต้องยอมรับจริงๆนะว่าบ้านเมืองเราก็มันก็มีหลายๆอย่างที่บางทีมันพูดไม่ได้
อืม อืมอืม
ถูกไหม
อ่า
แต่มันจะพูดได้เมื่อเวลาที่ควร อย่างตอนนี้หลายๆคนลุกขึ้นมาช่วยกัน เราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว
อืม
เราก็สามารถพูดได้ แต่ถ้าย้อนกลับไปคนพูดมีไม่กี่คน คนที่จะช่วยเหลือกันมีไม่กี่คน
อืม
ที่จะค้นหาความจริง มันมันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายที่ทุกคนจะ อยู่ในพื้นที่ของตัวเองเพื่อรอเวลา แล้วพอเวลานี้มาถึงทุกคนถึงได้ออกมา
อืม
ณ วันนั้นน่ะอยากจะบอกเลยว่าเพื่อนๆทุกคนเสียใจ
อืม
แต่ทำอะไรได้ไม่มันไม่ได้มากไปกว่าเสียใจพวกเธอก็เสียใจ
อืม
เชื่อเหอะแม้แต่นักข่าวทุกคนน่ะเสียใจกันหมด
อืมอืม
แต่ทำอะไรกันได้หรือเปล่า
เออ
ไม่มีใครมีอำนาจอะไรทั้งสิ้น แม้แต่วันนี้การสอบสวนยังต้องรอการ ให้อำนาจในการสอบสวน ให้อำนาจในการรื้อคดีเลย เห็นปะทุกอย่างมันอยู่ที่การให้อำนาจ
อืม
ดังนั้นวันนั้นเราไม่มีอำนาจ วันนี้เรายังคงไม่มีอำนาจเพราะยังคงไม่มีการให้อำนาจในการรื้อคดีขึ้นมา
อืม อืม
เพื่อทำการสอบสวนใหม่อีกครั้งหนึ่ง
อืม
ก็ขอให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างที่ทุกคนตั้งใจ
อืม
ไม่ว่าจะผลออกมาเป็นยังไงอย่างน้อยเราได้ทำแล้ว เพื่อ
อืม
ผู้หญิงคนหนึ่ง เพื่อความยุติธรรม เพื่อ ผู้หญิงไทยแล้วก็ลูกหลานไทย เด็กผู้หญิงทั้งประเทศเนาะ
พี่การค่ะจากการที่แบบว่า น้องอ่ะได้ออกมาจำลองในเรื่องของเหตุการณ์ตกเรืออย่างเงี้ยพอจากที่เราได้ติดตามเราได้เห็นเนี่ยมันเหมือนเป็นการปลดล็อกข้อสงสัยหรือคำถามค้างคาใจที่ใครหลายๆคนก็คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้กลายเป็นเหมือนเป็นการยืนยันตรงนี้ด้วยไหม
ถูกถูกเธออยู่บ้านอ่ะเธอไม่เคยเหรอ เธอเคยไหม นั่งอยู่บนโซฟา
อ่าอ่าอ่า
อ่านั่งอยู่บนโซฟาแล้วขาแบบเอียงๆอ่ะแล้วก็ทำจังหวะเหมือนตัวเองนั่งอยู่บนเรือไม่เคยทำเหรอ
อ่า อืม
ฉันทำนะฉันทดลองฉันกับอีแอนเล่นกันประจำนะ
เออ อ่า เออ ก็คือก็เราก็คิดว่ามันไม่น่าเป็นไปได้อยู่แล้ว
เป็นไปไม่ได้ยังไงเป็นไปไม่ได้เธอลองคิดภาพดินั่งเสื้อผูกเอวใช่ไหมเพราะว่าสภาพศพที่เจอคือเสื้อผูกเอวถูกป่ะคะ
อืม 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 ใช่
เสื้อผูกเอวมันห้อยลงมาแล้ว
อืม
เสื้อผูกเอวไม่พอมีกระโปรงอีก
อืม
กระโปรงไม่พอกูใส่มันพีชกูมีผ้าอนามัยอีกแล้วกูจะแหวกยังไงขานึงก็จับแขนเพื่อนเธอมันมันไม่
อ่า
make sense เลยมันมันเป็นมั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 นเป็นเท็จตั้งแต่เริ่มต้นแล้วก็มันก็เป็นไปอย่างที่พวกเราคาดการไว้จริงๆ
อืม อืม อ่า
พอน้องๆเนี่ยออกมาทำแล้วอะเห็นได้ชัดเลยว่า
มันมันเป็นการยืนยันด้วย
ยืนยันอย่างแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าทำไม่ได้
อืมแล้วตอนนี้ก็คือน้องแมวก็คือพี่กันเป็นคนดูแล
ใช่ใช่
ทั้งหมดเลยไหมคะ
ทั้งหมดค่ะยกเว้นน้องบ๊วย
อ่าตอนนี้น้องบัวอยู่กับใคร
ใช่ น้องบ๊วยอยู่กับพี่เบิร์ต
อ่า
ใช่
แล้วพี่กันได้มีการติดต่อไปหาพี่เบิร์ดบ้างไหมคะยังคุยอยู่
คุยกันค่ะ คุยกันใช่เขาก็ถามว่าแบบ เป็นยังไงพาไปหาหมอไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาคิดถึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า อืม
ฉันพูดถึงโบ๊ทแล้วฉันอันนี้เนาะฉันเอ็นดูเขาเขาเป็นห่วง
เขาได้ตามข่าวบ้างไหมเขาได้เห็นแบบกระแสตอนนี้บ้างไหมอ่ะ
ถ้าเป็นณตอนเนี้ยไม่ได้คุยเขาจะคุยแค่เรื่องแมวเบิร์ตจะเป็นคนที่ไม่พูดถึงข่าวอะไรเลย
อืม
เบิร์ตจะพูดแค่เรื่องแมวแล้วก็จะพูดแค่ว่าที่บ้านผมก็มีคนป่วยมันมีขนไม่ได้ผมอยากเอามานอนด้วยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะคิดถึงคุณแบมคุณบ๊อบคิดถึงปูเตอร์อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาต้องเลือกคุณบ๊วยเพราะคุณบ๊วยไม่มีขนไงเพราะที่บ้านเขามีผู้ป่วยติดเตียง
อืม อืม อ่า อืม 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 อ่า
ก็พยายาม save ผู้ป่วยอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม
พอมันมีข่าวอะไรออกมาแบบนี้ค่ะห่วงความรู้สึกเขาไหมคะว่ามันจะไปกระทบความรู้สึกเขาอะไรอย่างเงี้ย
เออมันเพราะบางคนก็มองว่าการที่เราเอากลับมาจำลองเงี้ยมันเหมือนเป็นการกระตุ้นให้กับคนที่แบบอยู่ใกล้ชิดแตงโมหรืออะไรเงี้ยมันเหมือนแบบ เหตุการณ์มันกลับมาอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
พี่ว่าเบิร์ตเขาเสพสื่อน้อย
อืม
เขาเป็นคนที่ค่อนข้าง save ตัวเองในเรื่องของความรู้สึกเขาไม่ค่อยเสพสื่อหรอกแต่ถ้าเขาเห็นพี่ว่ามันก็ต้องรู้สึกอะเนาะรู้สึกกับการเหมือนเหมือนซ้ำ
อืม อ่า อืม
รอยแผลเก่าของเขาแต่ว่าการซ้ำรอยครั้งเนี้ยถ้าถ้าเบิร์ตดูอยู่พี่ก็อยากให้เบิร์ตรู้สึกว่ามันคือการซ้ำรอยที่ดี
อ่าจำเออ อืม
เพราะมันคือการซ้ำรอยเพื่อความจริงเพื่อไขข้อสงสัยของทุกคน
อืม อืม
แล้วก็เพื่อความยุติธรรม
อืม
ที่เราหากันมานานและรอกันมานานพี่ว่าเบิร์ดคงจะไม่ได้รู้สึกแย่ไปกว่าเดิมแต่น่าจะรู้สึกดีที่ว่าทุกคนลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อแตงโมทำอะไรเพื่อตัวเองแล้วก็ส่วนรวม
อืม พี่กันรู้สึกไงบ้างเหมือนทุกคนมองว่ามันมันช่วงหนึ่งเนาะอย่างที่พี่กันบอกไปทุกคนพยายามจะออกมาหาความจริงแต่สุดท้ายกลายเป็นตอนเนี้ยทุกคนเหมือนหายกันไปหมดเลย เออกับเพื่อนเพื่อนกลุ่มเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
พี่ว่าทุกคนรู้
อ่า
ทุกคนเข้าใจ
อืม
การที่เราหาไปแล้วเราไม่ได้มี อย่างเงี้ยมาช่วยกันอย่างเงี้ย
อืมอืม
มันมันสุดท้ายแล้วอ่ะ เขาก็ต้องเลือกหายไปก็ได้แต่รออย่างที่บอกว่าทุกคนอยู่คำว่ารอ
อ่า อืม อืม
ก็รอวันนี้ไง
อ่า
ก็รอวันนี้ไงอืม
อืมอันอันนี้พี่แอนนาพอได้ทราบเรื่องนี้ไหมพี่
ทราบ
และมีการได้คุยไหมถามถึงความรู้สึกกันบ้างไหม
เขียนจดหมายมาเลย
อ่า
เขียนจดหมายมาเลยแล้วก็ขอบคุณทุกฝ่ายแล้วก็หวังว่า ทุกอย่างจะออกมา
อืม
ชัดเจนที่สุดอะไรอย่างเงี้ยเพราะณวันนั้นอะไรเงี้ย แอนไม่สามารถพูดอะไรได้มากไปกว่านั้นเพราะว่าพอแอนนาเริ่มเคลื่อนไหวมากขึ้นน่ะมันก็มีแบบที่ไม่พูดถึงแล้วกันแต่ว่าคือเพื่อนก็เล่าให้ฟังอะไรเงี้ยแล้วแอนก็บอกว่ากูต้องหยุดอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
อืม
งั้นแสดงว่ามันก็ตรงกับที่พี่ณวัฒน์พูดว่าจริงๆแล้วพี่แอนนาคือมีคนโทรมาสั่งให้หยุดถึงได้มีการแบบว่า ไม่ได้พูดถึง
ใช่
อืมอันนี้พี่แกก็คือยืนยันอีกหนึ่งเสียง
ใช่ใช่
อืม
เพราะแอนก็คือหยุดพูดไปเลย
อืมสภาพจิตใจพี่แอนนะตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะเพราะว่ามันทั้งแบบอยากจะพิสูจน์ความจริงแล้วก็กลายว่าฉันทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
หยุด โอ้ยมันรู้สึกแย่นะ มันอะรู้สึกแย่นะรู้ไหมว่ารูปแตงโมอะ อยู่กับแอนตลอดเวลาแอนย้ายบ้านทุกหลังย้ายไปคอนโดหรือแม้แต่ย้ายไปบ้านพี่อะก็ยังคงมีรูปแตงโมแล้วก็
อืม
มีคาดผมแอนชอบไปตลาดนัดอะไรเงี้ยแล้วก็จะซื้อคาดผมมาให้โมตลอดอะไรเงี้ยแอนเป็นคนรักเพื่อนนะ
อืมอืม อืม อ่า
แล้วก็ที่ทุกคนว่านางว่าแบบ อะไรเงี้ยจริงๆแล้วแอนมันอยู่กับโมตลอดนะกิน เค เอฟ ซี อ่ะมันยังต้องซื้อมาแล้วก็นั่งเรียกกิน เหมือนมันคุยคนเดียวอ่ะแล้วก็เรียกโมกิน
อืม
เค เอฟ ซี สิฉันซื้อมาฝากอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม ช่วงนั้นพี่กันดูแลสภาพจิตใจพี่แอนนายังไงบ้างอะ
ก็ป่วยกับคนป่วยก็อยู่ด้วยกันก็นั่งร้องไห้ด้วยกันไม่มีใครดูแลใครค่ะ
เออ
ใช่ก็นั่งร้องไห้คู่กันไปเลย
พี่กันพอจะทราบไหมคะว่าโดนขู่นี่คือขู่
ใช่ พี่ไม่ได้พูดว่าโดนขู่นะ
ลักษณะไหน
อ่าแค่โทรมาเฉยๆ
อ่าอ่าพี่ไม่ได้พูดว่าโดน
โทรมา
เออ
ขู่นะแค
คือโทรมาเตือนว่าห้ามพู่ด
แล้วพี่ก็ไม่ได้พูดคำว่าโทรมาด้วยพี่ใช้คำว่า อ่าแอนนาต้องหยุด
ต้องหยุดใช่
เพราะว่ามีการบอกให้หยุด
อืม
แล้วก็ไม่ให้ยุ่งพี่พูดแค่นี้แต่พี่ไม่ได้บอกว่ามีการเป็นการโทรหรืออะไรก็แล้วแต่แต่เป็นการบอกให้หยุดไม่ให้ยุ่งแค่นั้นให้หยุดพูด
อืม อืม
ค่ะ
อันนี้ก็คือจะโดนเหมือนลักษณะจะคล้ายๆกันเลยทำให้ทุกคนต้องต้องเงียบไปในช่วงหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่เป็น
อืม
ก็คือตอนนี้เพื่อนๆพี่แอนนาไม่ว่าจะเป็นฮิปโปพุดเดิ้ลหรือว่าคุณโมที่เงียบๆก็เพราะว่ากลัวด้วยหรือเปล่าคะ
อะไรที่
มีส่วนไหม
เออใช้คำว่ากลัวเหรอ มันก็ อย่างที่บอกอ่ะก็แค่รอก็ตอนนี้ถ้าออกมากันเยอะขนาดนี้ก็คงจะไม่แบบ อืมก็คงพูดเท่าที่พูดได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนแต่ทุกคนอย่างที่บอกนะที่บอสพูดหรือที่เจ้าหน้าที่พูดเมื่อกี้ถูกต้องแล้วเวลาผ่านมาสองปีสามปีอะหลักฐานหลายๆอย่างบางอย่างก็ถูกทำลายไปแล้วถูกไหม
อืม อืม
มันไม่มีหลักฐานอะไรแล้วตอนนั้นน่ะนะวันนั้นถ้าลื้อกันตั้งแต่ตอนนั้นน่ะ อะไรให้ให้ลื้อเยอะแต่ณตอนนี้มันมีอะไรให้ลื้อบ้างล่ะก็ต้องเป็นไปตามนั้นก็ต้องค่อยๆเป็นไปตามกระบวนการนั้นไป
อืม อื สุดท้ายพี่กันอยากให้กำลังใจตัวบอสยังไงบ้าง เพราะว่าบอสก็ถือว่าออกตัวสุดเหมือนกันสำหรับครั้งนี้
โอ้ฉันก็เป็นห่วงเขานะ เอาจริงนี่ฉันพูดตรงนะฉันก็เป็นห่วงบอสนะแล้วฉันก็รู้สึกว่าแบบบอสก็มาเต็มร้อยมากอะ
อืม
มาแบบ มา feel เพื่อนหญิงพลังหญิงเวอร์อะเออก็เป็นห่วงบอสแต่ก็ขอให้บอสอะทำแบบให้สุดความสามารถแล้วก็ที่บอสทำอยู่อะ
เออ
มันดีมากเลย
อืม
ซึ้งใจแทนเพื่อนๆแล้วก็ซึ้งใจแทนเพื่อนผู้หญิงทุกคน ถ้าวันหนึ่งเรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับลูกหลานเราหรือเกิดขึ้นกับตัวเราเองแล้วเรื่องมันเงียบหายไปอะ เราจะไปถามหาความยุติธรรมหรือแม้แต่คำว่าประเทศแห่งประชาธิปไตยมันก็คงไม่มีอยู่จริงบนประเทศไทยแล้วแหละ
อืม
ก็ขอเป็นกำลังใจให้บอสค่ะก็
อืม
สนับสนุนบอสค่ะ
แล้วลิลลี่ลูกเป็นไงบ้างวันนี้ได้มาร่วมกับบอส
ก็รู้สึกอ่าดีใจนะคะที่ได้เป็นแบบว่าส่วนหนึ่งแห่งการแบบว่าที่มาช่วยเรียกร้องความยุติธรรมก็อยากให้แบบว่าทุกอย่างเกิดขึ้นไวแบบไวตามที่เขาบอกว่า สามถึงหก เดือนก็อยากให้ให้ให้ทุกคนได้รับการยุติธรรมใช่
อืม ในฐานะที่เราแบบเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยลูกพอเราได้มาเห็นภาพอย่างเงี้ย
อืม
มันมันรู้สึกแบบว่ามันฮึกเหิมไหมมันเหมือนมันมีความหวังเกิดขึ้นในสังคมได้ไหม
รู้สึกว่าน่าจะมีความหวังนะคะเพราะว่ารอบนี้แบบบอลณวัฒน์ก็ใส่สุดด้วย แล้วก็ทุกคนมานั่งแบบเยอะมากๆทุกคนมาให้แรงเชียร์อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นไปได้นะคะรอบนี้
อืม
เพื่อนหญิงนะเธอหนึ่งคนหนึ่งจังหวัดเจ็ดสิบเจ็ดคนเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
เออ อืม
มากันขนาดนี้นี่พลังหญิงของแท้เลยนะอืมเราเป็นตัวแทนของผู้หญิงทั้งประเทศนะเว้ย
อืม อืมถ้าถ้าโมรับรู้ได้คงดีใจ
อืม ใช่เขาเขารับรู้ได้อยู่แล้วล่ะอืม
อืม โอเคขอบคุณค่ะพี่กันขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ